บ้านใครปลูกมะละกอแล้วติดดอก ดอกร่วงหล่นไม่ยอมติดผลจะแก้ไขยังไง ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ พร้อมแล้วเราก็นำข้าวเหนียวสามช้อนนะครับหนึ่งแล้วช้อนที่สองข้าวเราแช่น้ำนิดนึงเพื่อที่เราจะได้ตำง่ายนะช้อนที่สามนะครับแล้วเราก็ตำตำข้าวให้ละเอียดนะครับเป็นสูตรเร่งด่วนนะครับทำแล้วสามารถใช้ได้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ปลาร้าไปหนึ่งช้อนหรือท่านใดไม่มีปลาร้าก็ใส่กะปิก็ได้นะครับตามด้วยผงนัวชูรสนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปในครกแล้วก็ตำอีกครั้งหนึ่งนะครับตำตำอีกหนึ่งรอบนะครับเสร็จแล้วก็ตักออกจากครกใส่กระมังเรานะครับน้ำใช้ห้าลิตรนะครับเสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เทใส่บัวรดน้ำส่งพุ่มไปถึงไหนใบยาวไปถึงไหนเราก็จะลดรอบโคนต้นไปถึงนั่นนะครับช่วงเช้าจะดีที่สุดนะครับก่อนที่พืชจะปรุงอาหารก็จะทำให้มะละกอเราติดผลดกไม่ร่วงหล่นอีกต่อไปเห็นไหมครับผ่านไปแค่เจ็ดวันมะละกอเราเริ่มติดผลดกเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ